ความเดิมตอนที่แล้วก็จิและมาวินสงสัยว่าอีวอสจะถูกนอยส์กับเอ็กโคขโมยไป
ก็จีขอโทษนะทั้งที่มาวินเตือนแล้วว่าอย่าไว้ใจพวกนั้น
แต่ไม่ทันไรทั้งสองก็ต้องวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตเพื่อหนีเสือดำจนไปพบกับเอล่าอีกครั้ง
เอล่าดีใจจังที่ได้เจอกันอีก
ของที่เอาแต่ใช้จะมาแค่ไหนก็หมดเหมือนกันเหมือนกับพลังงานที่วันหนึ่งนั้นก็คงหมดไปขอฉันขอให้เธอที่จำได้ไหมถ้าเธอเข้าใจเราจะใช้หัวใจที่ไม่ทำลายไม่ฟุ่มเฟือยเราจะร่วมมือเราจะเป็นหัวใจหนึ่งเดียวเราจะกลมเกลียวหนึ่งหัวใจกันไว้ดังพี่น้องในการเดินทางที่มันช่างยาวไกลเพียงเธอยื่นมือและเราจะมีสัญญาใจพลังแห่งการต่อสู้ กันตรงนี้ Adventure Adventure Energy Hero.
ตอนสะกดรอย
ฮะก็จิมาวิน ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ เกิดอะไรขึ้นเหรอทำไมดูรีบร้อนนักล่ะ
ฮะ คือจู่ๆสัญญาณของพวกก็จิก็หายไปนะครับแสดงว่าตอนนี้พวกก็จิอาจจะกำลังตกอยู่ในอันตรายก็ได้อะ
ฮะจริงหรือนี่
ครับผมต้องรีบไปแล้วอะผมต้องรีบไปช่วยพวกเขาครับ
นี่ ตั้งสติก่อนสิเทอร่าในป่านั่นมันอันตรายมากนะฉันจะปล่อยให้เธอไปเสี่ยงไม่ได้
คือ แต่ว่าเพื่อนๆของผมอาจจะกำลังตกอยู่ในอันตรายก็ได้นะครับแล้วแบบนี้จะให้ผมทิ้งเพื่อนๆไปได้ยังไงล่ะครับ
ฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอนะแต่เธอต้องใจเย็นลงก่อนลองคิดดูดีๆสิว่าถ้าเธอเป็นอะไรไปอีกคนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
เออ
ในป่านั่นเธออันตรายแถมเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่ปกติ เธอจำเป็นต้องใจเย็นและวางแผนให้รอบคอบซะก่อนถ้าขาดเธอไปอีกคนหนึ่งชาวเมืองทุกคนจะเป็นยังไงล่ะ
คือ
ฉันรู้นะว่าเพื่อนมีความสำคัญกับเธอมากขนาดไหน ฉันเองก็ไม่อยากให้มีใครเป็นอะไรเหมือนกันเพราะงั้นฉันขอให้เธอเชื่อใจฉันได้ไหม
คือ
ฉันสัญญาว่าจะพาพวกกจิกลับมาให้ได้
คือคุณเมาเทนขอบคุณมากนะครับ
ให้ช่วยหาพิกัดให้เหรอ สบาย นี่ถึงเวลาเปลี่ยนกะแล้ว
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ
ได้เวลาเปลี่ยนกะแล้ว
โอ้โหได้เวลาแล้วเหรอ
อ๋อ ชอบจังมาวินดอกไม้นี่สวยมากเลย
สวยจริงๆด้วย
ก็จีว่ามันคงมีเฉพาะบนเกาะนี้ละมั้ง
มองหน้าฉันแบบนั้นมีอะไรเหรอ
เอาไปให้เอลล่าจิ
เกี่ยวอะไรกับเอลล่าทำไมฉันจะต้องเอาดอกไม้ไปให้เขาด้วยเล่า
เฮ้ก็จีดูออกนะว่ามาวินแอบปิ้งปิ้งสาวสวยคนนั้นอยู่ใช่ไหมใช่ไหม
นี่เพอเจอแล้วก็จิ
มาวินต้องแสดงความเป็นลูกผู้ชายให้มากกว่านี้จิก็จีว่าผู้หญิงที่ดูท่าทางมั่นใจแบบเอลล่านะก็น่าจะชอบผู้ชายที่มั่นใจในตัวเองและกล้าแสดงออกเยอะๆเหมือนกัน
นายคิดว่าอย่างนั้นเหรอก็จิ
แน่นอน
นี่หายไปไหนกันมาเดี๋ยวก็หลงกันหรอกพวกนายเนี่ย
คือว่ามาวินเดินไปหาอะไรบางอย่างนะจี้เอล่า
เอ๊ะ หาอะไรอาหารเหรอถ้าหิวแล้วทำไมไม่บอกเล่า
ไม่ใช่อาหารเอล่ามาวินตานายแล้ว
ดอกไม้ครับ
ดอกไม้เหรอ
ใช่ครับคือผมให้
นายเข้าใจผิดแล้วนั่นมันไม่ใช่ดอกไม้มันเป็นแมลงต่างหากล่ะ
เฮ้ย ฮะ ก็จิช่วยมันออกไปที
มาวินใจเย็นๆจิวิ่งหนีแบบนี้แล้วก็จิจะเอาออกให้ยังไงอะ
แค่แมลงแค่นี้กลัวซะอย่างกับเจอเสือ นายเนี่ยทำตัวให้สมกับเป็นลูกผู้ชายหน่อยสิ
จ๋อยเลย เฮ้ย ก็จิขอโทษนะมาวินก็จิไม่รู้นี่นาว่ามันไม่ใช่ดอกไม้
เฮ้ยช่างมันเถอะความเป็นลูกผู้ชายของฉันมันจบสิ้นลงไปแล้วอะ เฮ้ย
มาวิน ไม่เป็นไรนะมาวินเดี๋ยวก็จิจะลงไปช่วยเดี๋ยวนี้ล่ะ ทำไมล่ะมาวินกำลังตกอยู่ในอันตรายนะ
พื้นตรงนั้นน่ะมันพังแล้วอาจจะรับน้ำหนักไม่ไหว เราลองไปหาเชือกมาช่วยดึงน่าจะดีกว่านะ
อ๋อมาวินแล้วก็จิก่อนนะอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะ
เร็วๆเข้าฉันจะไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย เร็ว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 เฮ้ยอ่ะฮึบอึบอ่ะฮึบ มาวินไม่เป็นอะไรนะ
ฉันไม่เป็นไร
งั้นก็รีบไปต่อกันเถอะหนทางน่ะยังอีกไกลนะ
ขอบคุณอีกครั้งนะ เอลล่า แล้วก็ขอโทษด้วย
เรื่องอะไรอะ
คือก่อนหน้านี้ฉันเผลอสงสัยเธอไปนะว่าเธอจะไว้ใจได้จริงๆหรือเปล่า แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเธอพยายามจะช่วยพวกเราจริงๆ
เรื่องแค่นั้นเอง ไม่เห็นต้องสนใจเลย
เอล่าเนี่ยเห็นเย็นชาแบบนี้แต่จริงๆแล้วใจดีนะ
อืม
คนที่อยู่บนต้นไม้อะรีบปล่อยฉันออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ผู้หญิงอะไรยิงชะมัด
บีอาฉันว่าเราใจเย็นลงก่อนนะแล้วมานั่งนึกกันดีกว่าว่าจะหนีออกไปได้ยังไงดี
เราจะหนียังไงล่ะอาวุธก็โดนยึดไปหมดแล้วแถมผู้หญิงคนนั้นยังจ้องพวกเราไม่หยุดอีกอะ นึกออกแล้วแล้วก็แปลงร่างเป็นนกแล้วบินออกไปจากกรงเลยสิ
เฮ้ยจะบ้าเหรอขืนบินออกไปตอนนี้ก็โดนเหยี่ยวของผู้หญิงคนนั้นฆ่าไปกินพอดีสิ ดูดิ ถ้าจะต้องแปลงร่างจริงๆแล้วก็เราก็จะต้องกะจังหวะหนีให้ดีต้องรอช่วงที่ผู้หญิงคนนั้นเปลี่ยนกะแล้วแล้วก็ให้คนอื่นเข้ามาเฝ้าแทนก่อนแล้วฉันค่อยแปลงร่างบินหนีออกไปโอเคไหม
ได้ยินละ
นี่ถึงเวลาเปลี่ยนกะแล้วลงมาได้แล้ว
ไม่ฉันจะเฝ้าเอง
อ๋ออ้าวทำไมอ่ะ
ก็ตอนแรกเจ้าหมีนั่นเอาแต่โวยวายอยากออกไปข้างนอกใจจะขาดแต่จู่ๆกลับเงียบไปซะเฉยๆแสดงว่าพวกมันจะต้องกำลังวางแผนอะไรบางอย่างอยู่แน่
รู้ทันอีก
และพอนายเข้ามาบอกว่าถึงเวลาเปลี่ยนกะ ดวงตาของสองคนนั้นก็เบิกกว้างขึ้นมาแสดงว่าพวกมันกำลังตื่นเต้นอยู่ บางทีพวกมันอาจจะรอเวลาที่ฉันเปลี่ยนกะและฉวยจังหวะนี้หลบหนีอยู่ละสิ
เฮ้ยฉลาดบนไป
และดูจากอาการของพวกมันตอนนี้แล้ว คงจะคิดว่าฉันรู้ได้ยังไง แต่บอกเอาไว้ก่อนเลยนะว่าไม่มีอะไรหลุดลอดสายตาฉันไปได้หรอก
เฮ้ยแสนรู้เกินคาด
สรุปว่าฉันจะเฝ้าสองคนนี้ต่อ
แหม ในเมื่อเธอพูดถึงขนาดนี้แล้วก็ช่วยไม่ได้นะงั้นฝากด้วยแล้วโอ้ย
หมดสิทธิ์นะ
เฮ้ย นี่เธอมัวทำอะไรอยู่เนี่ยเมื่อไหรจะได้เดินทางต่อกันสักที
ฉันก็กำลังรีบส่งข้อความสวัสดีชาวโซเชียลอยู่นี่ยังไงล่ะ
แต่เมื่อกี้นี้เธอก็เพิ่งส่งไอ้ข้อความเดียวกันนี่ไปไม่ใช่หรือไงเหรอ
แฟนคลับมาทักก็ต้องอัพรูปใหม่หน่อยสิ
เฮ้ยแบบนี้กว่าจะถึงก็มืดกันพอดีอะสิ
ก็ไม่ต้องรีบนี่นาเพราะดูจากพิกัดที่เจ้าเต่านั้นส่งมาแล้วอีกไม่ไกลก็ถึงรออีกแป๊บหนึ่งก็ได้ ไม่งั้นล่ะก็แฟนคลับที่คงขาดใจตายที่ไม่ได้เห็นหน้าฉันแน่ๆเลย
คนเขาจะขาดใจตายพอเห็นหน้าเธอสิไม่ว่า
เงียบไปเลยนะไอ้โค
พวกนายตามหาสองคนนี้อยู่ด้วยหรือเปล่าอะ
ใช่ สองคนนั้นเอาของของก็จิไปอะ
เราต้องรอจังหวะหน่อยนะสองคนนี้ฝีมือไม่ธรรมดาเลย พวกนายก็เคยเห็นกันแล้วนี่
เฮ้ยพวกนายสองคนคืนอีวอสของก็จิมาเดี๋ยวนี้นะ ฮะ <laughs> อยากได้คืนเหรอ แล้วถ้าฉันไม่ให้ล่ะ พวกนายจะทำยังไง จะหนีกลับไปฟ้องเมาเทนหรือยังไง ถ้าอยากได้ก็เข้ามาเอาเองสิ หน่อยแน่ขโมยของคนอื่นมา แล้วยังจะมาพูดแบบนี้อีก
นี่ระวังตัวหน่อยนะ พวกมันเผยโฉมหน้าที่แท้จริงออกมาแล้ว คราวเนี้ยพวกมันคงเอาจริงแน่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อยน้อยน้อยเฮ้ย เฮ้ย GODJI Secret ปริศนาพลังงาน
รู้หรือไม่ว่า LNG คืออะไร LNG หรือชื่อเต็มว่า Liquefied Natural Gas คือก๊าซธรรมชาติเหลวนั่นเองครับ ก๊าซธรรมชาติที่ถูกขุดพบ องค์ประกอบส่วนใหญ่จะเป็นก๊าซมีเทน จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนการแยกองค์ประกอบ และสิ่งปลอมปนต่างๆ แล้วจึงทำการลดอุณหภูมิ ลงมาที่-160 องศาเซลเซียส เพื่อแปรสภาพจากก๊าซเป็นของเหลวที่ความดันบรรยากาศ ซึ่งจะทำให้มีปริมาตรลดลงประมาณ 600 เท่าของสถานะก๊าซเลยทีเดียว เพราะการแยกสิ่งปลอมปนต่างๆ ทำให้ LNG หรือก๊าซธรรมชาติเหลว เป็นก๊าซที่ไม่มีกลิ่น ไม่มีสี ไม่เป็นพิษ ไม่มีฤทธิ์กัดกร่อน และเป็นก๊าซที่มีคุณภาพสะอาดมากครับ LNG เหลวจะกลับสู่สถานะก๊าซเช่นเดิม ก่อนที่จะส่งไปยังระบบท่อส่งก๊าซต่อไป
การผจญภัยครั้งหน้าจะเป็นอะไร เพื่อนๆต้องติดตามให้ได้นะครับ ได้เวลาร่วมสนุกกับกิจกรรม GODJI The Adventure กันแล้ว แค่ไปที่หน้า Facebook ของ GODJI The Adventure แล้วกดไลค์ จากนั้นก็ตอบคำถามเข้ามา และคำถามวันนี้ก็คือ LNG คือก๊าซธรรมชาติแบบใด 1. ก๊าซธรรมชาติเหลว 2. ก๊าซธรรมชาติแข็ง 3. ถูกทุกข้อ เพื่อนๆ รีบตอบเข้ามานะครับ มี gift set จาก GODJI รอมอบให้ครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ